พี่น้องครับ ในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของมันจะมาถึงเมื่อไหร่ เราควรจะมีความเชื่อและความหวังใจ อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานด้วยกัน แล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ส่วนตัวผมเองผมได้รับผลกระทบในเรื่องของการทำงาน ซึ่งผมเองทำงานเกี่ยวกับ ไอเซิร์ฟ เป็นงานที่ลงเกี่ยวกับชุมชน แล้วก็นักศึกษา และมีเทรนนิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าเนื่องจากเชื้อโรคมันติดได้อย่างรวดเร็วมาก เราได้รับผลกระทบจากการที่จะต้องจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งชีวิตครอบครัวก็ลำบากพอสมควรที่จะต้องไปเยี่ยมพ่อแม่ของตัวเอง ซึ่งก็เป็นอันตรายกับคนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่คนเฒ่านะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดผลกระทบในชีวิตของเรา รวมทั้งเพื่อนพี่น้องต่างๆที่อยู่รอบข้างร่วมกันรับใช้ก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ผมก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธีตั้งแต่เกิดโควิดมากว่าสองปีแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปพบ เจอกับคนเป็นส่วนตัวได้ เราพยายามที่จะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไลน์ ทั้ง Zoom หรือว่าจะเป็น Facebook ผ่านทางการเทรนนิ่ง แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราออกไปพบปะ ชุมชนต่างๆ เราก็ทำผ่านคริสตจักรท้องถิ่นเรามีโอกาสได้เอาของข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคให้กับพี่น้องเหล่านั้น และหนุนใจคริสตจักรท้องถิ่นที่ยังคงที่จะรักษาการประกาศพระกิตติคุณ แล้วก็เป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้กับชุมชนต่อไป เราหาทางวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่ว่าเราจะยังคง สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นปัญหาที่ขวางกั้นในการที่เราจะออกไปประกาศพระกิตติคุณ แต่ว่าเราเชื่อว่าเมื่อเราใช้เทคโนโลยี แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ในมือไม้ของเราออกไป เราจะเห็นพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียม พี่น้องครับ ในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของมันจะมาถึงเมื่อไหร่ เราควรจะมีความเชื่อและความหวังใจ ในช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่พี่น้องจะมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัว หรือว่าพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักร ใช้ เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานด้วยกัน แล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และด้วยกำลังใจที่พี่น้องจะส่งถึงกันและกัน จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีกำลังมีสติปัญญาที่เราจะสามารถเดินผ่านไปด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหก สิบเจ็ดนะครับ กล่าวบอกว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมอ จงขอบพระคุณในทุกสถานการณ์ เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์นะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนผมอยากหนุนใจพี่น้องให้เรายังคงชื่นชมยินดีกับสถานการณ์ที่รอบข้างที่เกิดขึ้น และเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญ แต่ว่าพระเจ้านั้นทรงมีพระประสงค์ที่ดีสำหรับชีวิตของเราแน่นอน สำหรับคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรานั้นที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ถ้าเราขาดกำลังใจให้เราลองไปหาพี่น้องที่เป็นคริสเตียน แล้วลองพูดคุยกับเขาว่าความหวังใจของเขานั้นมาจากไหน ทำไมเขาถึงสามารถที่จะเดินผ่านวิกฤตไปด้วยความชื่นชมยินดีได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่ยังไม่เป็นคริสเตียนก็จะสามารถพบกับเคล็ดลับแห่งสันติสุขที่จะเจอเจอขึ้นในอนาคตและหรือว่าในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เราจะเดินผ่านไปด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดี ท้ายที่สุดนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและเดินผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ